ดีครับดีครับดีครับ ดีครับดีครับ
live stream เหรอ
ดีครับดีครับ
พี่อยากคอนเทนต์น่ะคอนเทนต์พี่อยากคอนเทนต์พี่เฮคาริมอะแบบจิแบบปกตินะแต่ถ้ามีคอนเทนต์กว่านั้นคือรีซินอะ
เออ
มีซินพีเดเตอร์มีคนเล่นไปแล้วจำไม่ได้เหรอ
ไอ้เหี้ยเวงไอ้สัตว์โคตร
โคตรกระจอกเลย
ไอเวิร์นไงไอเวิร์น
ขยะ
เอ้า
Predator อันนี้สาระไอเวิร์น Predator ไอเวิร์น
ตัวอะไรนะ
Predator
ฮะ
ขยะกว่าเดิมอีก
ไอเวิร์น Predator
ก็นี่เอ้าก็อยากเอาถ้าอยากขยะอีกก็
อย่าพูดแทรกนี้พูดอะไรนะ
ไอเวิร์น Predator ไงทำคอนเทนต์
ไอ้
วอลแบร์แล้วกันคอนเทนต์หน่อย
Predator Ghost Predator Ghost Ghost Ghost
ไอ้เหี้ย
คอนเทนต์อะไรคอนเทนต์ต้องวอลอีก
ใช่เหรอ ทำไมไม่เอาแฟดมาทุบมันง่ายๆวะยังจะต้องเอาโค้ดมาอีกเหรอ
เอออ้าวไม่เห็นเหรอเขาบอกว่า
สมัยอย่าไม่ต้องเอามาเอาแฟลชกับโค้ดมา
ถ้าเกิดคิว เออเนี่ยคอนเทนต์สุดแล้ว
<laughs> กูเล่นป่าขอร้องตัดเข้าสู่เกมครับ
NaKaMa.
เออ <laughs>
เฮ้ยเบาเบาเบา
ได้คือมาแก๊งได้
สมัยรถไงก็พูดเองไหม
อ
เฮ้ยโฮลิเบียกลางเหรอ
เบาเบาเบากู
า
ADC เบา
<laughs>
มันมาโผล่ตรงนี้กันเหรอพี่มาวอร์ดนี่เหรอมั้งเนี่ย
รอบที่แล้วผมโชว์ศักยภาพบริแบนในเอิร์ฟมาแล้วรอบนี้ผมจะโชว์ศักยภาพใน jungle ว่ามันไม่น่าเล่นขนาดไหน
สีหน้าโง่จังวะพี่
ใน ใน World Cup จริงดิ
<laughs> น่ารักอะ
โง่เกินนะพี่
หน้าแม่งโคตรทุเรศเลย
<laughs> ปรับอะไรมาบ้างวะ
ก็มันปรับให้ต้นเกมอ่ะมันได้เทเลตได้ดีขึ้นไงก็คือแช่ป้อมนานขึ้นแล้วก็
QQ อย่างเดียว
3 วิ
กว้างขึ้นเพื่อให้ต้นเกมมันดูมีประโยชน์กว่าการที่แบบเดินเข้าไปกัดไอ้สตันหนึ่งทีแล้วก็แค่นั้นอ่ะ
เพิ่งรู้ว่า Riot เขาบอกว่าบริแบร์จริงๆเขาตั้งใจทำมาให้เป็น jungle
จริงเหรอ
ไปอ่านใน
วิ่ง
patch note ล่าสุดอะเขาบอกว่าคือตำแหน่งหลักที่เขาต้องการให้บริแบร์อยู่คือ jungle
จังเกิล
เขาไม่ต้องการให้มันอยู่ top ทำไมไม่ง้าง
หมดพอดี
เว้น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 
ทุบอ่ะ
เฮ้ยยิงไม่โดนน่ะ
เมื่อกี้หมีไม่ง้างเห็นปะ
มันไม่ยิงอ่ะ นี่ไง
เอ้า
ก็มาดิครับ พี่มีโม้จังวะระยะเนี่ย
แซกอยู่นี่
อือฮึ
เฮ้ยเมื่อกี้ไม่โดนได้ไงอ่ะ
ปึ้ม
เนี่ยแซกอะ
เอาปะเอาปะแทงไม่มีแฟดเอาปะ
ถอยเรานะถอยเรา
สตันเว้นสตันเว้น
เฮ้ยไม่มีตันไม่มีตันมีจะต่อย
มันตันเลยตันไอตันไอตัน
ไม่มี
น็อกอัพเฮียดึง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 
ดึงอ่ะนี่กูเล่นตัวอะไรเนี่ย
งัดดิงัด
เอองัด
<laughs>
งัดดิ
ลมดิลมลมลม
มีเฟียไหมอยากได้เฟียกับขึ้นมา TC ดีชิบหายเฟีย
ลองเรียนอะไรออดให้สายฟ้าเฟียด้วยครับ
บนหายนะครับ
เออขอสกิลอีฟ้าผ่าลงมาแล้วติดเฟียร์ได้แบบเวลาแบบ
เออ
เด็กผู้หญิง
เวลาบริแบร์อยู่
มิ
อ่ะกลัว
ในวง
มิเนียน
ฟ้าร้องอ่ะฟ้าผ่านึกออกปะ
ติดเฟีย
มิเนียนตกใจเดินออก
เออมันต้องสมเหตุสมผลหน่อยดิวะ
กระโดดเข้ามาเลย
ไปอยู่
เอาดิ
มันแฟดยังเอาเวนอ่ะ
สวยอยู่ ไปไปเว้นไป
ผมมีฮิวบนหายนะครับบนหาย
ตายแล้ว
ไป
เฮ้ยมันแรงนะเว้ยไฟฟ้ายืนรอกันทำไมอ่ะทำไมไม่เห็นมีพี่ผมถามว่าเขาแฟดเขาอะไรหรือยังพวกคุณเงียบทำไม
บอกไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ถามแล้วตอบแล้วตอบแล้ว
ตอบว่า
บอกว่ายัง
อ๋อ
เออสวยอยู่
มันแฟดยังเอาเวนอ่ะ แฟดยัง
ผมก็ตอบว่ายังเหมือนกันนะ
ยังไม่แฟด
ยังไม่เข้ามาแก๊งอีกเนี่ยรอนานแล้วเนี่ยถามนั่นแหละ
ยังไม่ตอบอะมึงเอาเมื่อกี้
รอ
พี่เว้นพี่เว้นพี่เว้นเล่นมุกนี้ก็ผมหน่อยดิ
ไม่
สุดยอด
ยัง
เล่น
ยังเหรอ
เตรียมฮาเลยเหรอเตรียมฮาเลยเหรออันนี้
เออกั้นขำกั้นท้องรอขำมันเนี่ยเอาหนึ่งสองสาม
กั้นท้องรอขำคืออะไรวะ
ความรักอะเริ่มต้นจากอันเนี้ยตาย
ไอ้แซกแฟดนะแซกแฟด
วาร์ปไล่อะบวยนี่คุณยังไม่เลิกอีกเหรอถามจริง
อะไรอ่ะ
คุณยังวาร์ปไล่อะบวยอยู่อีกเหรอ
แล้วเมื่อกี้ถามนะเว้นพอยังกลับยังกลับนะแต่ตัวเองวาร์ปส้นตีนเหลือเกิน
วาร์ปมึงเนี่ยโคตรส้นตีนเลย
ไอ้เหี้ย
ไม่เมื่อกี้คือเกาจมูกอยู่
บนหายครับบนหายระวังนะ
คุณก็เดินมากลับแล้วตรงนี้สิแล้วครับ
เอาเวลาคุณคันอ่ะคุณก็ต้องเกาเลยปะวะ
พี่ครับระวังเด้อ
ก็อีกมือหนึ่งเกาไง
เกาสองมือเลยไง
ก็ผมเอามือนึงอ่ะจับจมูกอีกมือนึงเกาอยู่ไง
ทำไมจมูกหลุดไง
<laughs>
อะไรของมันวะ
จะ
ทำ
เดี๋ยวผม
ไม่เว้ยมันมา
ตอนแรกจะ teleport
เบิร์ดผมให้เลือดมันพอที่อาคาริจะวัน
เฮ้ย ไอ้มีคนโยน
ทำไมอ่ะ
เนี่ย
วอร์ดใครอ่ะ วอร์ดไอเว่นเหรอ
ขับบอร์ดไว้มันไม่น่าตาโง่อย่างนั้นอ่ะเข้าใจปะ
อุ๊ย
ถึงผมจะยืนวาร์ปโง่แต่ผมไม่ปักหวานโง่อย่างเงี้ยครับ
เฮ้ย
เจ็บไปดิเจ็บไปดิ
ความรัก
<laughs>
เริ่มจาก0 ถึง 100แต่ปื้มเริ่มจาก
ศูนย์ไปติดลบร้อย
ดูปิงไอ้เพิ่มไหม
โอ้โห
มึงยังมาเล่นกับพวกกูอีกเหรอวะเพิ่มเราจริง
เริ่มจากร้อยอัพ
มึงเล่นได้ไงวะเนี่ยถามก่อน
เออ ก็รอพี่ตันก่อนเดี๋ยว
ได้ครับ เดี๋ยวให้ผมเปิดเลย
โหต่อไปเลื่อนไม่ขึ้นไปอีกแล้ว
เฮ้ยไปตอดมันไปตอดมันเฮ้ยพี่เจอแซกว่ะพี่ไปไม่ได้พี่ไปไม่ได้
น่าเบื่อว่ะ
พี่โอเคโอเคโอเค
เอาแซก อะไรอ่ะ
โทษที
ขอร้องเว้นรอดู replay ช็อตนี้เลยนะเอาแซกเนี่ย ตรงนี้ control
อ้าว TP งี้ TP อย่างนี้อ้าวอื้อหืออื้อหือผมไม่เห็นตัวผมตีอ่ะ
เดี๋ยวสองมีเกาะ
เฮ้ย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  ไปอยู่ไปรับอยู่
ไปเว้นไปเว้นสวย ฆ่ามันสตันน็อกอัพเปีย
กูอะไรวะไอ้สัตว์
ดึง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 
เออไปไหนล่ะ
เฮ้ยเนี่ยบวกกันแล้วเนี่ย
ดึง
ไปไหนล่ะไปไหนล่ะเอาตีแก้วเอาตีแก้วเอาตีแก้ว
ก็ยิงไม่ถึง
มังกรมังกรมังกร
ไอสตันไอเฟีย
มังกร
ขอ
แล้วบอยโดนอะไรตายอีกไนท์เหรอ
เล่น
เออโดนคอมโบอาคาริ
พี่กลับนะล่าง
ก็บอกแล้วแค่เขาคิดจะมาแกงล่างอ่ะเขาก็พลาดแล้ว
มาละอยู่แล้วอยู่แล้วกลับมาละ
ไม่ใช่ว่าแก๊งเล่นไหนเล่นนั้นไอ้นี่เหรอบอย
ไม่เรา
อ่อนนะเลนนั้นอ่อนนะ
มันก็รู้อยู่แล้วไงก็ไปไม่อะแกงเล่นไหนเลนนั้นก็อย่างนั้นอ่ะเนี่ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วเนี่ยเห็นป่ะ เขาเป็นอะไรอ่ะ คือคุณต้องไปแกงให้ตื่นบ้าง
โหมึงดันไปขนาดนั้นให้เขาอยู่บ้านมั้งก็ร้อง ปื้มพี่ปิมปิ่มพี่กำลังปิมปิ่มไป
แคทบอยแคทบอยตันยกเปียที่อะไรก็ได้สักอย่างหนึ่งมา
พี่กำลังปิมปิ่มไปถ่วงเลยถ่วงเลย
เหี้ยอะไรวะเนี่ยตันยกเฟียเหี้ยแค่บอลเล่นตัวเหี้ยเลย
อัลติเมทชนได้ชนชนได้ชน
ดูดิมันมีประโยชน์อะไรวะ
เออ เออเออมาดิโดดทับเอออุ้ยมันแปด
เออนี่ไงนี่ไง
ไอ้เงี้ยสตันด้วยไม่รู้ว่ามีประโยชน์อะไรเลยอะ
เอาตี มัน ขี่รถหนีอะปื้มวิววิววิวได้ยินเสียงหวอปะ
บอยเล่นตัวเชี่ยอะไรวะสตันยกเปียมี
พี่ได้ยิน
ทุกอย่างผมว่าเก่งผมออกเอ้ยเหี้ย
สามที
<laughs>
ตัวเดียวตัวเดียว
ตัวทีอะไรเนี่ย
ฟาร์มป่าฝั่งนี้สนุกมากเลย ปล่อยลิฟต์ปะ
สนใจฟาร์มเลนไหมล่ะ
อ้าวพูดเองนะ
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่เป็นไรผมไม่ได้เล่น AD
<laughs> แคติ๊กอะไรวะ
โอ้ยขอโทษอันนี้ไม่เอา เอาเปล่า
ปล่อยลิฟต์ปล่อยลิฟต์ไม่จะปล่อยลิฟต์เอ้ามีคนเข้าแทนแล้วน่ะ
ครับ
เฮ้ยเฮ้ยแรงเกินแรงเกิน
เฮ้ยลงมาไหมอะ
ไงอะ
ไม่รู้
ไม่ปื้มมาลงมา
ลงมาไหม
นึกว่า
ทำไม
เออ
พี่จะบวก
ไม่บวก เฮ้ยอะไรอะเว้น
ผมเห็นมีคน
เฮ้ย
เออ เอ
ฟ้าผ่ามอนฟ้าผ่าลง
ตัดหนีด้วย
อ
มีวอลลีเบย์หายนะ
เอออ่ะ
อ่า
ไป
เรียบร้อยแตก
เลยพี่
ไป
<laughs>
ผมไป
โอ้โห
โอ้โห
กูตาย โอ้โหดีพีมาอย่างนี้
เย็นเต้
เฮ้ยเลือดเยอะ
เย็นเต้
เฮ้ยอะไรอ่ะไอ้ปื้มหมูไม่โดนแซก เอาได้เวนได้เวน
ไง ไง
ไม่ตาย
เห็นว่าแข็งใจไว้ไปรับอยู่ แข็ง
ไม่เป็นไร
บัตรโคนมางี้
ไว้แข็งไว้ดอกนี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 ้
ไม่เอา
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
พี่อย่าเพิ่ง ผมกำลังเกิดอีก28วิเองพี่ทนไว้
ก็ทนอยู่นะ
เมื่อกี้เว้นไม่เห็นแจ็คเหรอ
ไม่เห็นไม่เห็น
ไม่มันวอร์ดมาหาเว้นไว้พอมีคนปุ๊บมันโดดใส่เลย
ยังไง ไงทนอยู่ทนมานานแล้วนะ
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่ มีพีเดมีพีเดมีพีเด
เออเออยังไง
มังกรไหม
เออยังไงปับชับคือ
อุ้ยแฟด
โดน
ปั๊บโอ้โห
ทีนึงทำไม
อ้าว
สมัยอะไรกูดาว20
พี่
วิ
เมื่อกี้แคทบอยไม่ตันน่ะถ้าแคทบอยตันเราเฟียต่อก็ได้คิวแล้ว
ทำไมไม่รีเควียมวะ
เออ
ตกลงผมเล่นตัวอะไรวะเนี่ย
มีแม่งทุก skill อะ
ผมเรียกพี่มาแกงได้ตลอดเวลาเลยนะเว้ยพี่
เรียกหมีอะนะ
เออผมเรียกนะ
ผม เพิ่งเก็ต
เรียกหมีมาแข่งเลย เอาแฟดแล้วแฟดแล้วแฟดแล้ว
ไง
เฮ้ยแน่
อ๋อ
ดีอยู่ล่างนะ
เอานี่ก็ได้เนี่ยทำไมอ่ะ
ตาย
เป็นอะไรอ่ะไม่รักเพื่อนอะ
รักเพื่อนไงรักเพื่อนรักเพื่อน
ผมสู้หมีมันไม่ได้อะพี่
เฮ้ยนี่ไงมาแล้วไปบอยบอยเข้าก่อน
เอาเข้าไหนอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่บอยเข้าก่อนละอันนี้
อ้าวบอยไม่ต้องเข้าก่อนแล้ว เออ เออเออเออทูช็อตเออมาด
สวย
ิ
ขำมากมั้งขำมาก
พี่ปั๊บเอดีใหม่
เออยืนเต้นมั้งยืนเต้นมั้ง
มั้ง ขำมากมั้งขำมากมั้ง
<laughs>
แค้น
อ้าว
เรา
อะไรวะ
กลัวแล้วทำอะไร
จะเรา
ผมยืนเลนผมโดนผมยังรู้สึกเฉยๆเลยเพราะกูรู้ว่ากูทำอะไรไม่ได้ โอลิเวียมาโอลิเวียมาโอลิเวีย
หมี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 
ไป
มีโนแฟดมีโนแฟดบอยกลับเร็ว
อ่า
หิมลงมาหิม
หมีหมีพี่เล่น
อ๋อ
อ้าว
ทำไมอีคุณอยู่ผิดที่
เอาได้
<laughs>
<laughs> แม่งเดินเลี้ยวหลบด้วยนะ
เกินคาดอันนี้เกินคาดจริง
กลาง
พี่ไม่
งั้นไปช่วยเว้นก่อนช่วยเว้นก่อนไป
คนเดียวบอยไปเร็วไปเร็ว
กลาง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 
ไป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 มานี่มานี่
ใครมานี่ใครมานี่ใครมานี่ มาแล้วครับ ทุบนี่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 
อากะลิอากะลิอากะลิปล่อยปล่อยแจ็คไปเออ
กดเหรียญมากขำมากมั้ง
นี่ นี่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 เอ้ยอะไรอะไปไหน
เฮ้ย พี่โอ้โหพี่กินฉีกมากกว่าผมมงไม่โดนอีกอะ
นี่ไงนี่ไง
เอามาดิ
นี่ไง มงดีมงสวนสวนสวน
มาได้ก็มาได้
สวนเดินน้ำหน่อยเดินน้ำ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 
มังกรไหม มังกรไหมมังกรไหม
มังกรยังไม่เกิด
เดี๋ยวค่อยเอาเดี๋ยวค่อยเอาเดี๋ยวค่อยเอาเอาคนก่อน
เออว่ะ
อันติตอนนี้มันกี่เปอร์เซ็นต์ละสองตัวเนี่ยโอ้โห
20 เปอร์ผม 89 วิ
ก็เนี่ยคูลดาวน์มัน 25%อยู่เลยไง
เว้นเลสอะ
เป็นไม่เอาหรอกมั้ง
เอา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 
<laughs> จริงปะเนี่ย
เอาเอาฮัลโหล
<laughs>
เอาเอาเลยของกูเลยของกู
<laughs>
เอาพี่ไม่เอาไม่เอาผมรออะไรไม่เอาไม่เอา
เอาเอาไอ้เลขของกู อะไรวะเนี่ย
ไป ป้อมยังอยู่เหรอวะ
มาล่างว่ะ
มันไม่มีแฟลชแล้วนี่แคทบอย
อ่ะไงต่อ เอาหมีก่อนหมีก่อนเอาหมีตายก่อน
แน่
สู้ไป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 ได้อยู่ได้อยู่
อุ้ยยี่ถ้า W เลือดเด้งบรึกเลยนะ แซกอะแซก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 
เอาให้ตายให้ตัวนี้
คุ้มคุ้มคุ้มกลับกลับกลับ
ไหวไหวเชื่อใจเปล่า
เจอพี่ยังไม่ตายนะพี่ไปเล่นดิพี่มาครับสิวะ
โอ้โห
อะไรอะ
<laughs>
เมื่อกี้งงอะไอ้งงว่าตัวไอ้กระโดดไปตรงไหนมองอยู่ว่าตัวกูตัวไหนวะ อุ้ย
วิ่งเด้งเลือดน่าเกลียดมาก
ผมไม่มีอะผมเฮ้ยอะไรอะโอ้ไม่ค่อยชินเลยฮะเลย
ได้ตัดฮิว
ไอ้นี่ไงแบทโซนไม่ให้ไฟยิงบูม
พี่ชินพี่ชิน
เอาดิไล่ไล่ทำเป็นไล่ ทำมันเก่งทำมันเก่ง
โอ้มัน
นี่ทำมันเก่งทำมันเก่ง
เมื่อไหร่มันจะออกมารอมันเผยตัว พี่มันกลับหมดแล้วนะ
ยัง4 ตัวอยู่นี่
เอาหรอเอาเหรอ
ไม่ให้กลับไม่ให้กลับ <laughs>
<laughs>
เป็นกำลังกลับเป็นกำลังกลับเป็นกำลังกลับ
มาดิ
ได้ได้ได้
มาดิมาดิ มาดิเล่นเรื่องนี้เหรอเฮ้ยบริแบร์บริแบร์
ต้องไล่ต่อปะ อ๋ออันนี้ให้เองเดี๋ยวเองเดี๋ยวเองจัดการเอง
เออมาดิ
เออไม่ให้กลับ
พี่
ก็มาดิ ก็มาดิ
แล้วมันก็ยังจะวาร์ปอยู่อย่างนี้เนาะ
เอาดิเอาดิเอาดิก็ไม่ให้กลับอ่ะ มันก็ไม่ยอมไปกลับดีๆนะวาร์ปให้เห็นอยู่นั่นน่ะ
เออ
เอ้าเขาเห็นผมเป็นไอดอลไง
อ๋อ
วาร์ปแรกบวยนี่คุณยังไม่เลิกอีกเหรอถามจริง
อะไรอ่ะตกลงได้ยัน inhibitor เลยเหรอ
เออ
ได้สองตัวด้วยพี่
โคตรคุ้มเลย
แคทบอยผมจะไปวอร์ดพี่
เจอ ตีหัวไม่ตี
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเลสก่อนเลสก่อนเลสสำคัญกว่า
จริงเหรอวะไม่ใช่เอลเดอร์สำคัญกว่า
ไม่ไม่
ลงไปลงไป
นั่นเด็ด
ไม่เลสเลส
ไม่แค่บ่อยแม่งเพิ่งกลับบอกให้กลับตั้งนานแล้ว
ไปเดี๋ยววิ่งไป
ไปโยไปโย
ไปเดี๋ยวไป
ว่ามันกลับช้าบอกให้เคลียร์เวฟมันไม่ให้กลับตั้งนานแล้ว
เฮ้ยยังไงเฮ้ย
เนี่ย อุ้ยความยาก
อ้าวไม่ใช่ว่า
ไหนตัวผมอยู่
อ๋อเว้นเอา
สวย
ไหนวะ
กำลังมันไป ได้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 
สวยอยู่
ใช่
สวยอยู่
มาเว้นที่มาแทงแนวหลัง
สวยอยู่
เนี่ยเรียกว่าแตกหมดตี้
อ้าวแล้วแซแล้ว
อะไรก็มาดิวะ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตี
รอ มันตายแล้วมันตายแล้ว
ตายตายแน่นอน
เออ
เออเออ
ห้าเป้งเหรอห้าเป้งเหรอ
เมื่อกี้ผมจะช่วยพี่นะแต่ผมเกรงใจปิงผมอะ
อุ้ย มันของศัตรูให้ผมดิ
เออโอเคไม่ ให้สุดเลยอะ
มันใส่พี่คนเดียวคือเอาให้สุดอะคือ
คือแบบไม่ใช่กูไม่ใช่บารอนนะครับฮัลโหล
ผม
ใส่กูยังกับเอ้าบารอนเนี่ยฮัลโหล ถามจริง
ก็พี่มันตายไปต้นเกมมาตรง
ไปไล่ให้หน่อยไปไล่ให้หน่อยนะเออไม่ต้องละได้ละ บวกอีบวกบวกมีพีเดเตอร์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 โดดทุบปักนี่ลัดช็อต
เจอเลอมังกรใส่หน้าไปดิ
เนี่ย
เฮ้ยผมไม่ชินกับอันนี้ผมขอหน่อยเถอะ
ขอหน่อยคืออะไร
ไอเตียนเนี่ย
เอาโยน
อะไรนะ
ผมไม่ชินกับไอตรงนั้นนะผมขอต่อยหน่อยอะไอที่มันสแกนวอร์ดอะ
อ๋อผลไม้ด้วยเหรอ
เออ
นี่ต่อย เล่นดิ
พี่ขอหน่อยขอ
ตีขึ้นบ้านตีขึ้นบ้าน ขึ้นบ้าน
ไม่ชิน
เอ๊ะ
พี่ผมไม่ชินอะ
เอ้ยเต้นคืนเหรอเต้นคืนเหรอ
เออ
ใช่ไหมคุณบวยแบบที่เราจี้จุดไปหลายๆเกม
เออว่าเวลา power play อ่ะมันไม่จำเป็นต้องแบบเอาบารอนไปบวกเว้ยเอาบารอนไปดัน
เอาบอลลอนไปดัน
ถ้าอยากบวกนู่นน่ะเอลเดอร์ไปเลยได้เลย
บัฟ
โดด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 
เฮ้ยเยเคแฟด
อาจารย์เน็กเร็ว
แฟดด้วยว่ะ
เยเค
ไอ้ที่แม่เน็กเลเวลสัตว์ช็อตนี้
อะไรวะเนี่ย
เนี่ยคือเราก็ไม่ต้องอะไรมากเลยเราก็แค่
อยู่แค่นี้เนี่ยอยู่แค่นี้
พี่อาคาริใส่ผมหมดแล้วอาคาริใส่ผมหมดแล้ว
พีเตอร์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 
เออมันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้
โดดดิป้อมอยู่ตีแล้ว มาดิมาดิ มาดิมาดิ
พี่
ขอตีกระเวนมาดิมาดิมาดิทีนึง
เวนเวนเวนเล็งเวนเล็งเวนเล็งเวน
อยู่ไหนวะ มาดิ มาดิ
เออเออ
อ่า
อยู่มิ
เออเออยังไงยังไง
อาคาริ
อ่าอ่าอ่า
ยังไง
เอ๊ะ
อ่าอ่าอ่า
มา มาทั้งเกมอ่ะกูไม่เก่งกับใครเลย
อ่า อ่า
เออ
ทั้งเกมอ่ะมาดิ
อ่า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 ตีตีตีบ้านตีบ้าน
เออ เออยังไง ยังไง
ตีบ้าน
เราด้วยเราด้วยยุ่งตีบ้านเอ้ยกำลังมันเลย
ตีบ้านอะไร
ตีบ้านอะไรเหลือพี่คนเดียวแล้ว
อะไร
พี่บอกอย่าเพิ่งตีบ้านพี่อยู่คนเดียว
อ่ะคาริตาย
<laughs>
ชนะอะไรวะ เมื่อกี้ทีมเราตายหมดแล้วเหรอ
เออ <laughs>
เหลือพี่คนเดียว
ที่ผมไม่อยากสารภาพ
อย่างโยนนะผมอันติกลับด้านโชยบวยไปทีหนึ่งนะ
<laughs> ใช่เหรอ
ใช่
ไอ้บวยมันบอกอันติกลับด้านหน่อยผมก็เลยจัดให้
โอ้โห
เออสักหน่อยดิคอนเทนต์คอนเทนต์
ก็ฝากไว้นะแม้วอลลีแบร์จะไม่ค่อยมีประโยชน์อย่าลืมเอาบาลอนไปดันบ้านนะครับอย่าไปออนแต่เลนกลางของครับว่ามันไม่น่าเล่นขนาดไหน
หน้าโง่จังวะพี่
ไม่ดิ ในบทปกติมี
<laughs> กำลังปิ้มปิ่มไป
แคทบอยแคทบอยสันยกเปียร์ที่อะไรก็ได้สักอย่างหนึ่งมา
พี่กำลังปิ้มปิ่มไปถ่วงเราด้วยเราด้วยอย่าเพิ่งตีบ้านเอ้ยกำลังมันเลย
ตีบ้านอะไรเหลือพี่คนเดียวแล้ว
อะไร